สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อีกาทุกท่านเลยนะฮะ เราเจอกันในรูปแบบของคลิปเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ตามที่จั่วหัวเอาไว้นะครับ มาจับกระแสหลังตลาดปิดนะครับ เรือใบสีฟ้า หงแดง ผีแดง และไก่เดยทอง สื่อกูรูมองยังไง กับการที่พวกเขาเหล่านั้นทั้ง สี่ ทีมนี้ ได้ดีลที่รอคอยนะครับ คือทางสื่อเนี่ยก็ไม่ได้ไปโฟกัสกับทางด้านของเชลซีหรือว่าอาร์เซนอลนะครับ เพราะว่าจบตัวใหญ่ๆตั้งแต่ก่อนหน้านั้น แต่ สี่ ทีมเนี้ยเรือ หงส์ไก่ผี สี่ ทีมนี้ได้ big name ตามที่พวกเขาต้องการ กูรูมองพวกเขาเหล่านั้นอย่างไรบ้าง เต็ม สิบ หักคะแนนไหมให้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นตัวคำตอบเลย ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ส่งคอมเมนต์ ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนกด See First ไม่เห็นก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันที่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ สรุปแล้วนะครับ ตลาดรอบนี้พวกเขาได้ สี่ นักเตะ มาเตโอโควาซิสจากเชลซี ยอสโกกวาดิโอจากไลป์ซิก และช่วงท้ายปลายตลาดมาซิล เชเรมีโดกูปีกดาวรุ่งเบลเยียม จากแรน แล้วก็ปิดท้ายด้วยมาเตอุสนูเนสกองกลางเชิงรุกของทางวูฟแฮมตันเบลเลอร์สครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการคว้าตัวมาเตอุสนูเนสจากวูฟเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกได้ว่าเรือใบสีฟ้าไม่รอช้าในการที่จะแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าเลยนะครับ คือพอคำนวณแล้วนะฮะว่าเควินเดอบรอยเจ็บยาวนะครับ รวมถึงการที่ตัวรุกเนี่ยมีเพียงแค่บาราโนซินวากับฟิลโฟเดนมันอาจจะไม่พอนะครับ อีกทั้งยังปล่อยโคพาเมอร์นะครับที่ไม่ได้เลือกใช้ไปให้กับทางเชลซีด้วยเนี่ยอย่างนั้นมันต้องมีคนใหม่เข้ามาเสียบแทน แล้วก็รวมไปถึงการยกระดับการเล่นในเกมรุกนะครับสื่ออังกฤษกูรูมองว่าแมนซิตี้ทำตลาดได้ดีมากๆนะครับเรียกได้ว่าอุดรูรั่วในแต่ละจุดได้ดีเยี่ยมจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกองหลังนะฮะซึ่งเราก็เห็นแล้วว่ายอสโกกวาดิโอเข้ามาแม้ว่าจะแพง แต่คำว่าแพงมันก็มาพร้อมด้วยคุณภาพนะครับเขาสามารถเล่นในทั้งเซนเตอร์ฝั่งซ้ายแล้วก็แบ็กซ้ายได้ ในขณะที่มาเตโอโควาซิชเข้ามาใช้เวลาไม่ต้องปรับตัวครับ เพราะว่าบอลสมองกึ่นดีอยู่แล้วนะครับ เล่นเคียงข้างทางด้านของโรดรีได้เป็นอย่างดีมากๆเชนบีโดกูนี่ต้องพิสูจน์ครับ เพราะว่าอาจจะใหม่ไม่รู้ภาษีภาษาในเรื่องของเวทีพรีเมียร์ลีกครับ แต่ว่า เมื่อเป๊ปกับทีมงานเลือกแล้วแสดงว่าไอ้หมอเนี่ยดีจริงแล้วถ้ามองถึงเรื่องของคุณภาพนะฮะฝีเท้าความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยเจเรมีโดกูนี่แบบหาตัวจับยากทักษะความสามารถเฉพาะตัวนี่สูงมากจริงๆแล้วน่าจะเป็นตัวที่จะมาคุกคามแล้วก็โจมตีแนวรับฝั่งตรงข้ามได้น่ากลัวที่สุดอีกคนหนึ่งในขณะที่มาติอุสนูเนสครับคือบางคนบอกว่าธรรมดาไปหน่อยน่าจะได้ดีกว่านี้น่าจะไปได้ดูกัสปาเกต้าแต่อย่าลืมนะครับนูเนสกับปีแรกที่เขาเล่นให้กับทางวูฟเนี่ยก็ถือได้ว่าทำผลงานได้ดีพอตัวนะครับแล้วก็อย่าลืมเช่นกันว่า นูเนสอยู่รายล้อมรอบด้านนักเตะวูฟปัจจัยองค์ประกอบเนี่ยมันไม่ได้ดีเท่ากับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ลองถ้านูเนสได้เล่นกับทางด้านของโฟเดน เบรนาโนซินบาโรดรีนะครับแจ็คกิลิชฮาแลนด์ฮูเลนอัลเลสบ่อยๆเนี่ยบอกเลยว่านักเตะคนนี้อาจจะสามารถดีขึ้นกว่าที่เราได้เห็นจากปีแรกก็เป็นได้รวมถึงการที่เขาเนี่ยอยู่ในมือที่ปลอดภัยอยู่ในมือคนที่เก่งมากๆอย่างเป๊ป นะฮะก็มีโอกาสสูงนะครับที่นูเนสจะยกระดับการเล่นของตัวเองได้สูงกว่าเดิมมากๆดังนั้นการคว้าตัวสี่คนนี้นะครับโควาซิช ยอสโก กวาดิโอ เชเรมีโดกูและนูเนสนั้นถือว่าเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมที่สุดอีกครั้งหนึ่งของทางเรือใบสีฟ้าเต็มสิบไม่ต้องหักสิบเต็มสิบนั่นคือมุมมองของสื่ออังกฤษแล้วก็กูรูที่มองมาถึงทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับดังนั้นก็ไม่แปลกที่พวกเขาจะมีความเชื่อมั่นสูงมากนะครับในแง่ของการเป็นแชมป์ในพรีเมียร์ลีกรวมถึงในถ้วยรายการอื่นๆด้วยสำหรับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ขยับมาที่หงแดงลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับหงแดงของเจอร์เกนคล็อปโอ้โหทำให้แฟนๆนี่แฮปปี้กันทั่วหน้าเลยนะครับในวันตลาดปิดนะฮะเพราะว่าได้ตัวไรอันกราเฟนแบกอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งเท่ากับว่าตลาดรอบนี้นะฮะลิเวอร์พูลเนี่ยกวาดนักเตะหน้าใหม่สี่คนด้วยกัน ได้แก่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดมินิกโซโบสไลนะครับที่เป็นกองกลางเชิงรุก เข้ามาตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยตามมาด้วยวาตารุเอนโดนะครับกองกลางดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นแล้วก็จบที่ ไรอันกราเฟนแบกซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นนักเตะในตำแหน่งกองกลางครับเป็นในจุดที่ลิเวอร์พูลขาดด้วยนะฮะแล้วหากมองจากการที่นาบีเกตาเจมส์มิลเนอร์จอแดนเฮเดอร์สันฟาบินโยอเล็กซ์ ซ็อกเลตแชมเบอร์เลนนะครับหายไปแล้วได้มาสี่คนนี้ก็ถือได้ว่าดู กลมกล่อมเหมือนกันนะครับแล้วก็ดูในเรื่องของคุณภาพเชิงลึกดูดีขึ้นนะครับจากที่ตอนแรกนี่เราคิดว่าน่าจะเป็นห่วงเหมือนกันถ้าหากว่าไม่ได้ตัววาตารุเอนโดไม่ได้ตัวไรอันกราเฟนแบกทันก่อน deadline ในครั้งนี้นะครับตอนนี้กองกลางชุดใหญ่ ของลิเวอร์พูลนะครับตามมุมมองของสื่อแล้วก็กูรูเนี่ยพวกเขาชี้ชัดและก็ฟันธงว่าพร้อมสู้ศึกในสงครามซีซั่นนี้แล้วนะฮะเพราะว่าตอนนี้มีทั้งสิ้นแปดคนด้วยกันนำโดยเตียโก้ อัลคันตาร่านะครับลูกพี่ มีเคอร์ติสโจนมีฮาวิเอเลียต แล้วก็สเตฟานบาเจติชอยู่ในกลุ่มก้อนเก่าบวกกับอีกสี่คนที่เหลือเท่ากับว่าแปดคนที่จะพร้อมสู้ศึกกันแล้วลิเวอร์พูลใช้เงินไปทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าล้านปอนด์นะครับในการปฏิรูปกองกลางห้องเครื่องใหม่ยกชุดเลยนะครับทีนี้สื่ออังกฤษเขามองว่ายังไงคืออเล็กซิสแม็กลิสเตอร์กับโซโบสไลน์อันนี้ชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นกองกลางตัวรุกนะครับที่เข้ามาเติมเต็มเข้ามายกระดับการเล่นให้กับทีมได้เลยนะครับอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์นี่สามารถเล่นเป็นเบอร์แปดแล้วก็หมายเลขหกได้ยืนต่ำได้เป็นมิดฟิลด์คู่ได้ส่วนโซโบสไลน์นั้นขยับดันขึ้นสูงนะครับไปช่วยงานทางด้านของ บรรดากองหน้าทุกคนในขณะที่วาตารุเอนโดต้องให้เวลากับเขานะครับในตำแหน่งกองกลางตัวรับแต่เป็นกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดคนเดียวในเวลานี้ที่สามารถใช้งานได้นะครับยกเว้นว่าเซฟานไบเซติชเนี่ยจะขยับขึ้นมาแล้วก็ฟิตเต็มร้อยนะครับอันนี้ก็ต้องมาช่วยงานกันส่วนทางด้านของ ไรอันกราเฟนแบกที่ผมบอกไปนะครับจากคลิปที่แล้วว่าเขาสามารถยืนเป็นมิดฟิลด์สามคนได้นะครับเป็นมิดฟิลด์หมายเลขแปดขยับดันขึ้นสูงได้รวมถึงการมิดฟิลด์คู่โดยขนาบข้างกับทางด้านของมิดฟิลด์ตัวรับอีกคนหนึ่งอาจจะเป็นเอนโดก็ได้เป็นไบเซติชก็ได้หรือจะขยับเอาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนขยับขึ้นมายืนคู่กับทางกราเฟนแบกก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจ ซึ่งสื่ออังกฤษกับกูรูบอกเลยนะครับว่ากองกลางชุดนี้ของลิเวอร์พูลพร้อมนะครับพร้อมในการที่จะไล่ล่าความสำเร็จแล้วก็ไปอยู่ในจุดที่เคยยืนอยู่อย่างเช่นการนั่งพื้นที่ top four แต่แค่มีจุดเดียวครับคือว่าไอ้เรื่องของกองหลังเนี่ยคือน่าเสียดายตรงที่ว่าลิเวอร์พูลไม่ได้มองนะครับแต่โอเคเดี๋ยวรอลุ้นกันในช่วงตลาดหน้าหนาวว่าลิเวอร์พูลจะมีขาเข้าหน้าใหม่เข้ามาหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าได้กองหลังคนใหม่เข้ามานะครับที่ cover ตำแหน่งเซนเตอร์รวมถึงตำแหน่งแบ็คขวาได้เนี่ยบอกเลยว่าพวกเขาจะพร้อมแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆในการที่จะแย่งแชมป์กับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างไรก็ตามครับเต็มสิบสื่ออังกฤษกูรูให้เก้าสำหรับการตลาดรอบนี้ของทางลิเวอร์พูลครับ ทีนี้ไปดูการตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม ของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับผมเชื่อว่าแมนยูน่าจะพึงพอใจกับการขยับตัวของบรรดาบอร์ดบริหารของทีมนะครับ โดยที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะฮะกลายเป็นจุดที่มีความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนไม่มี เด เค อาร์ ไม่มีดีนเฮเดสันนะครับแล้วก็เข้ามาโดย อันเดรโอนาน่าเป็นมือหนึ่งแล้วก็ยังมีอัลชายบายินดีนะครับผู้รักษาประตูชาวตุรกีคนแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยนะครับรวมถึงทอมฮีตันที่จะยืนเป็นมือสามดังนั้นเป็นสิ่งที่ทางด้านของเทนฮากต้องการและมี ผู้รักษาประตูสามคนในการที่จะช่วยเหลือกัน หนึ่ง สอง สาม เรียกว่าพร้อมมากสำหรับทางตำแหน่งผู้รักษาประตู ส่วนแดนกลางครับถือว่าโอเคละตอนนี้นะฮะเปิดดีลโดยเมสันเมาส์นะครับแต่ว่าเมสันเมาส์ยังต้องอาศัยเวลาในการปรับตัวอยู่สักระยะหนึ่งแล้วก็มาปิดดีลกับทางด้านของโซบิยานอัมราบัตนะครับอัมราบัตเนี่ยโอ้โหรออยู่กับแมนยูมานานถึงสองเดือนกว่าๆนะครับไม่ยอมไปที่ไหนเลยแม้กระทั่งไปโกยเงินมหาศาลที่ลีกซาอุดิอาระเบียเขาก็ไม่ยอมไปเพราะว่ารักเดียวใจเดียวรักมั่นคงมากกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็สุดท้ายก็จูบปากกันในวันสุดท้ายจริงๆการเข้ามาของโซบิยานอัมราบัตเพิ่มความอุ่นใจในเกมแดนกลางมากขึ้นนะครับเพราะเกมแดนกลางของปีศาจแดงเนี่ยถือได้ว่าไม่ได้เป็นสองรองใครนะฮะ เมื่อมีบรูโน่ แฟร์นันด์คอยรับผิดชอบในตำแหน่งตัวรุกนะครับยังมีคริสเตียน อีริกเซนคอยเชื่อมเกมคอยจับจังหวะเกมนะครับแล้วก็ทางด้านของกาซิมิโร่นี่เก่าอยู่แล้วนะครับเก่งด้วยนะครับประสบการณ์สูงนะฮะแล้วก็ยืนปักหลักในฐานะกองกลางตัวรับโดยมีโซบยามอัมราบัตที่จะเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระเขาในเรื่องของเกมรับการปัดกวาดเช็ดถูอยู่หน้าคู่เซนเตอร์และยังมีอะไหล่เสริมอย่างสกอตต์แม็กทูเมเนที่ไม่ได้ปล่อยไปด้วยรวมถึงดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างคอบบี้ไมนู ในขณะที่กองหน้าก็ได้ไปแล้วนะครับราสฮอยลุนนะครับกองหน้าตัวเป้าชาวเดนมาร์กแต่ยังไม่ได้แสดงฝีเท้าแสดงความสามารถนะครับแต่ต้องรออีกสักระยะหนึ่งแต่ก็เชื่อว่าในมือของเชนฮาร์กเนี่ยน่าจะมีวิธีการใช้งานราสมุสฮอยลุนเหมือนกันสำหรับตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า รวมถึงตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับจากที่ตอนแรกเนี่ยเราคิดว่ามาร์โกกูเรยาจะเข้ามานะครับแต่ว่าไม่ลงตัวและกลายเป็นซิโกเรกิลอนของที่สเปอร์ไม่ใช้เข้ามาฐานะยืมตัวฉุกเฉินนะครับแก้ไขปัญหาที่ลุคชอกับมาลาเซียไม่อยู่ตรงนี้ถือว่าเป็นการแก้ไขได้ดีแต่ต้องมารอดูว่าเรกิลอนเนี่ยจะสามารถช่วยงานทีมได้มากน้อยเพียงใดเพราะว่าเขาเองเนี่ยมีจุดเด่นเรื่องของเกมรุกแต่จุดอ่อนอยู่ที่เกมรับ แล้วก็เชนฮาร์กเองก็ ปิดจุดประมาทนะครับคือเซนเตอร์อาจจะมีปัญหาเพราะวารานเนี่ยไม่พร้อมเขาก็เลยตัดสินใจเซ็นสัญญาระยะสั้นกับทางด้านของจอห์นนี่อีแวนมอบสัญญาให้เลยหนึ่งปีเพราะว่าชอบในความเป็นมืออาชีพความเป็นผู้นำดังนั้นเรียกว่าตอนนี้นะฮะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็พร้อมแต่ขึ้นอยู่กับว่าเชนฮาร์กเนี่ยจะสามารถหล่อหลอมให้ทีมชุดนี้กลมกล่อมแล้วก็ลงตัวได้มากน้อยเพียงใดทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับผลงานในสนามนะครับปิดท้ายกันจริงๆที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ของแอนสปอตเตโคกลูนะครับอย่างที่ผมบอกไปครับนักเตะหน้าใหม่ที่ย้ายเข้ามาเนี่ยหลายๆคนโชว์ฟอร์มได้อย่างดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจมส์แมดิสันอันนี้ชัดเจนแล้วว่าเขาสามารถแบกทีมได้ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์การจินตนาการการแทงบอลทะลุการจ่ายบอลให้เพื่อนนะครับเหลืออย่างเดียวครับคือในเรื่องของกองหน้าในเรื่องของตำแหน่งปีกนะครับที่ต้องการตัวเสริมเพราะว่าถ้าจะใช้ตีซนใช้ริชาร์ลิซอนใช้เดยันคูโลเซฟสกี้สามคนนี้มันอาจจะไม่พอนะฮะกับการที่ต้องไล่ล่าความสำเร็จหรือว่าการจบ top four เป็นขาประจำ top four ในซีซั่นนี้เนี่ยมันต้องมีกองหน้าอีกคนหนึ่งครับก็เป็นไปตามคาดเลยนะครับสเปอร์ยอมจ่าย สี่สิบห้าจุดเจ็ด ล้านปอนด์นะครับเพื่อแลกกับเบรนนอนจอห์นสันนะครับตัวเก่งของทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ตัวนี้บอกเลยว่าของดีนะฮะตอนอยู่นอตติงแฮมฟอเรสต์คือตัวเดอะแบกเลยนะครับเป็นตัวที่แบบโอ้โหจี๊ดจ๊าดมากอันตรายมากน่ากลัวมากแล้วสิ่งที่เห็นได้ชัดนะครับเขาอาจจะลงล็อกและตรงสเปคกับแนวทางของแอนสปอตเตโกกลูที่ชื่นชอบในเรื่องของการเล่นเกมรุกเป็นพิเศษนะครับเบรนแนนจอห์นสันสามารถยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าแทนที่ริชาร์ลิซอนได้แล้วก็รวมไปถึงการเล่นตำแหน่งริมเส้นได้ด้วยนะครับดังนั้นผมเชื่อว่านี่จะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญเลยของท็อตแนมฮอสเปอร์ในซีซั่นนี้นะครับเพราะว่า ลำพังเจมส์เมดิสันตีซนริชาร์ลิซอนเดยันคูลูเซฟกี้มันเหนื่อยแต่พอมีเบรนแนนจอห์นสันเข้ามาเนี่ยมันดูน่าสนใจขึ้นเยอะเลยนะครับดังนั้น สื่ออังกฤษกับกูรูบอกว่าโอเคเอาไปเลย แปดจุดห้า สำหรับการซื้อขายของ สเปอร์นะครับไล่ตั้งแต่มิกกี้ฟานเดอร์เฟนที่เข้ามาแล้วดีมากนะครับเจมส์แมดิสันตัวใหม่ที่โผล่ขึ้นมาซีซั่นนี้อย่างเดสตินีอูโดกี้นะครับแล้วก็นี่ไงเบรนแอนจอห์นสันเดี๋ยวรอดูฝีเท้าของเขาในช่วงหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับนี่คือ สี่ ทีมที่สื่ออังกฤษแล้วก็กูรูมองกัน คุณคิดเห็นอย่างไรก็ส่งคอมเมนต์เข้ามานะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it.